กราบสวัสดีวัยรุ่น Anime Last Stand อีกครั้งนะครับอยู่ผมนะครับ tunartempest นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของตัวละครใหม่นะครับก็คือเป็นตัวละครที่ได้ Extreme Boost มาอีกตัวหนึ่งนะจะเป็นในส่วนของตัวละครอย่างมาโดกะนะครับผมมาโดกะเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถหาจากตู้ได้เลยนะครับก็คือมาตรง summon ใช่ไหมครับก็ปุ๊บมา summon ใช่ไหมเสร็จแล้วอ่ะเรามาตรง Extreme Boost ตรงนี้นะครับผมเราสามารถเลือกตัวละครมาโดกะนี่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมให้เราเลือกมาปั๊บแล้วเราสามารถสุ่มได้เลยนะครับผมโอเคไหมอ่ะสำหรับของ EVO เนี่ยคล้ายๆกับคุรุมิเลยนะครับก็คือสามารถ craft Soul Gem ตรงเนี้ยได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ EVO ได้เลยนะ ในส่วนของ EVO เนี่ยจะใช้คล้ายๆกับคุรุมิเลยครับใช้เป็น Essence ก็คือทุกธาตุแล้วก็เป็นในส่วนของ Mythic Shard นะครับแบบนี้เลยนะ ตัวละครมาโดกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเล่นกับเพื่อนที่ตีติด Despair นะครับผมนะเพื่อที่จะให้ตัวละครมาโดกะเนี่ยออกมาได้ดีที่สุดที่เป็นไปได้นะครับผมนะแล้วก็ต้องมีตัวละครที่รี skill ด้วยนะครับก็คือทีมที่เล่นเนี่ยครับผมนะผมแนะนำเนี่ยจะเป็นในส่วนของมาโดกะแล้วก็ตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับที่ตีติด Despair นะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละคร Anti Spiral นะครับตัวอะไรก็ได้นะครับที่สามารถตีติดในส่วนของ Passive Despair แบบนี้ได้โอเคไหมแล้วก็ตัวละครที่สามารถรี skill ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Diavolo ที่สามารถรี ulti ได้ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นในส่วนของบาทหลวงนะครับบาทหลวงตัวเนี้ยก็สามารถรี ulti ได้เหมือนกันนะครับโอเคไหมแต่ว่าแนะนำว่าเอาตัวไหนมาก็ได้นะครับที่เราถนัดใช่ไหมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับสำหรับตัวละครเนี่ยว่าสามารถทำอะไรได้นะตัวละครมาโดกะเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผม สำหรับตัวละครมาโดกะนะครับผมมาโดกะเนี่ยจะมีค่าวาง1,400นะครับผมนะแล้วก็ตัวละครมาโดกะเนี่ยเป็นตัวละครวางบนเขานะครับผมนะ damage 10 ล้านนะครับระยะประมาณ 66 นะครับความเร็วโจมตีอยู่ที่ 3.33 วินะครับผมคิ45 252 เป็นตัวไมคินะครับผมนะ buff กิจนะครับเป็นถ้วยนะแล้วก็ในส่วนของธาตุเนี่ยจะเป็นธาตุแสงนะครับผมนะตีเป็นการโจมตีแบบเวทนะครับผมเป็นการโจมตีแบบแอร์นะในส่วนของตัวละครมาโดกะเนี่ยเวลาวางนะครับจะมี passive เดียวนะครับก็จะมีชื่อว่า passive ชื่อว่า Despair นะครับก็คือตัวละครมาโดกะเนี่ยบนหัวของตัวละครมาโดกะใช่ไหมจะมี stack ที่มีชื่อว่า Despair stack อยู่นะครับตรงเนี้ยก็คือวิธีเก็บใช่ไหมเราต้องเอาตัวละครที่สามารถตีติด Despair มาได้นะครับอันนี้ผมก็จะแนะนำตัวละคร Anti Spiral ใช่ไหม Anti Spiral เนี่ยจะตีติด Despair นะครับซึ่งจะเพิ่ม stack ให้ในส่วนของตัวละครมาโดกะนะครับแบบนี้เลยนะพอตัวละครมาโดกะเก็บครบนะครับเราจะสามารถปลดล็อก skill กดนี้ได้นะครับชื่อว่า Succumb นะครับผมโอเคไหมอ่ะพอเรากด skill Succumb ใช่ไหมครับตัวละครเนี่ยก็จะเปลี่ยนฟอร์มนะครับผมนะโอเคไหมเดี๋ยวจะลองกดให้ดูเลยนะครับผมปุ๊บ อ่ะพอเปลี่ยนฟอร์มนะครับมาโดกะเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นร่างแม่มดนะครับผมนะโอเคไหมก็คือเวลาตัวละครมาโดกะตีใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมจะลองขาย Anti Spiral ก่อนนะเวลาตัวละครมาโดกะตีใช่ไหมมาโดกะเนี่ยจะใช้ในส่วนของ Despair Stack เนี่ยทำการโจมตีใส่มอนนะครับผมนะแล้วก็ Passive เนี่ยจะมี 2 อันนะครับจะมี Passive ที่มีชื่อว่า Creme Hide กับในส่วนของ Great Shine นะครับผมนะ Passive Creme Hide เนี่ยก็คือ This unit rejects all external buff ก็คือตัวละครเนี่ยจะไม่ได้โดน buff จากแหล่งอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น buff จาก damage จากในส่วนของตัวละครไอดอลหรือว่าจากบูมานะครับโอเคไหมต่อให้เราจะวางไปเท่าไหร่ buff ไปเท่าไหร่ก็จะไม่ขึ้นนะครับผมนะโอเคไหมแต่ว่าตัวละครเนี่ยจะได้ damage 1%นะครับถ้าสมมุติตัวละครเนี่ยตีใส่มอนที่ทำตีใส่มอนที่ติด Despair อยู่นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ passive นี้นะโอเคไหม passive เนี่ยก็คือจะแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเวลาเราติด Despair นะโอเคไหมเสร็จแล้วอ่ะ passive ต่อไปเนี่ยจะมีชื่อว่า Gretchen นะครับผมนะ Each time this unit apply despair นะครับก็คือเวลาที่ตัวละครมาโดกะใช่ไหมตีใส่มอนแล้วตัวละครมาโดกะมันตีติด despair ใส่มอนนะครับไอ despair stack ข้างบนหัวเนี่ยจะโดนลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆจนเหลือศูนย์นะครับผมโอเคไหมเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ stack เสียไปใช่ไหมเราจะเสีย passive ข้างบนนะครับก็คือจะเป็น passive ที่มีชื่อว่า Clem High นะครับผมโอเคไหมแต่ว่าเราจะได้ skill กดที่มีชื่อว่า Apocalypse Confrontation มาแทนนะครับผมนะโอเคไหมก็เดี๋ยวเราจะมาอัพตัวละครมาโดกะเนี่ยให้เต็มเลยนะครับผมนะปุ๊บมาโดกะอัพเต็มนะครับจะมี skill กดที่มีชื่อว่า Apocalypse Confrontation มานะครับจะทำ damage 100 เท่านะครับใส่มอนในวงโอเคไหมแล้วก็จะได้ในส่วนของ passive skill กดที่มีชื่อว่า Final Wish มานะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะปุ๊บ นี่นะครับพอกดใช่ไหมครับตัวละครมาโดกะเนี่ยจะทำ damage ใส่วงนะครับประมาณ 1,000 เอ้ย100 เท่านะของ damage ใช่ไหมเสร็จแล้วนะครับ skill Apocalypse Confrontation เนี่ยเราจะสามารถกดได้อีกรอบนะครับก็คือแนะนำนะครับให้เราเนี่ยใช้ Diavolo นะครับหรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่สามารถ re skill ได้นะครับเดี๋ยวผมเอา Diavolo มา re skill ให้นะปุ๊บ พอ re skill นะครับ skill เนี่ยการกดครั้งที่ 2 ใช่ไหมครับจะเปลี่ยนตัวเองอ่ะไปเป็นอีกร่างนึงเลยนะครับโอเคไหมก็อันเนี้ยผมแนะนำให้รอ cooldown ให้ครบเลยดีกว่านะผมนะถ้า cooldown ครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ cooldown ครบเสร็จเลยนะครับผมนะก็พอกดได้เนี่ยมันจะมี skill กดอีกอันหนึ่งมานะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูเลยนะครับว่า skill กดอีกอันหนึ่งทำแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอน cooldown ครบเลยนะครับผม โอเค ก็ในส่วนของ skill กดเนี่ยผม reset แล้วนะครับผมนะ Apocalypse เนี่ยก็มาลองกดเลยนะครับผมปุ๊บพอกดเนี่ยนะครับจะได้ในส่วนของ skill กดที่มีชื่อว่า Final Wish มาอีกอันนึงนะครับตัวละครมาโดกะเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอีกโหมดหนึ่งเลยนะครับผมปุ๊บพอกดนะครับนี่มาโดกะนะครับจะเปลี่ยนโหมดแม่มดนะครับกลายเป็นมาโดกะ Goddess of Hope นะครับผมนะก็ใครที่ เคยดูเมะเรื่อง Magical Girl เนี่ยนะครับผมนะก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นร่างไหนนะโอเคไหมอ่ะตัวละครมาโดกะเนี่ยพอเราเปลี่ยนร่างมาใช่ไหมครับจะมีในส่วนของ passive ขึ้นมา 3 อันแล้วก็ skill กดอันนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากส่วนของ passive แรกกันก่อนนะครับจะเป็น passive ที่มีชื่อว่า Mercy นะครับผมนะ This unit cannot be sold or delete inherit damage of previous form multiplying by 100 นะครับก็คือตัวละครมาโดกะเนี่ยใช่ไหมจะไม่สามารถถูกขายได้นะครับหรือว่าถูกลบได้นะครับผมโอเคไหม แต่ว่าตัวละครมาโดกะเนี่ยจะเอา damage ของร่างเก่าใช่ไหมก็คือร่างเก่าเมื่อกี้ของผมคือ 1.7B ใช่ไหมครับเอาไปคูณ 100 ใช่ไหมจะกลายเป็น 170B ครับก็จะเท่ากับ damage ของมาโดกะร่างนี้นะใช่ไหมเสร็จแล้วนะครับอันนี้จะกลายเป็น base damage ของมาโดกะแทนนะ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ passive ที่มีชื่อว่า Wish Eradication นะครับผมนะก็คือจะเป็น passive ที่ว่า มอนอะที่เกิดมานะครับหรือว่ามอนที่อยู่ใน map เนี่ยหรือว่าจะเกิดในอนาคตนะครับมอนพวกนั้นอ่ะจะโดนเปลี่ยนเป็นธาตุมืดหมดเลยนะครับผมนะก็คือยังไงก็ต้องเป็นธาตุมืดนะครับผมนะจะไม่มีทางเป็นธาตุแสงธาตุอะไรนี่ครับเห็นไหมพอมอนเกิดมาใช่ไหมครับนี่เห็นไหมจากธาตุพืชอ่ะจะเปลี่ยนเป็นธาตุมืดนะครับเห็นไหมนี่จากสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับผมนะสีม่วงอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมอ่ะมอนจะเปลี่ยนเป็นธาตุมืดหมดแล้วครับผมเสร็จแล้วอ่ะมอนทุกตัวในเกมนะครับทั้ง map เลยนะครับผมนะจะโดน damage จากการโจมตีปกติแรงขึ้น 10 เท่านะครับผมนะสมมุติมาโดกะใช่ไหมตี 170B นะครับเวลา passive เนี่ยติดใช่ไหมก็คือติดตลอดถาวรอยู่แล้วใช่ไหมจะโดน damage 1,700B นะครับต่อการโจมตีใช่ไหมถ้าอีทาโดริต่อยติดครินะครับก็โดนไปอีก10 เท่านะครับผมนะ สมมุติตัวละคร ชีมอนใช่ไหมครับตี1ทีใช่ไหมเวลา passive มาโดกะติดใช่ไหมจะตีไป10ทีแทน1ทีนะครับประมาณนี้เลยนะอ่ะ passive ต่อไปเนี่ยจะมีชื่อว่า Law Erasure นะครับก็คือสรุปสั้นๆง่ายๆก็จะเป็น passive ที่ buff เนี่ยจะไม่สามารถเกิดผลได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น buff อะไรหรือการโดน stun หรือว่าจะเป็นแบบอะไรเอฟเฟกอะไรพวกเนี้ยจะไม่มีการเกิดขึ้นแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะเนี่ยอันนี้คือ skill บูมานะครับผมกดปุ๊บใช่ไหมแล้วกดเป็น Witch Power นะครับปกติทุกตัวละครใน map ควรจะได้ damage 20% ใช่ไหมแต่มาโดกะไม่ได้นะครับผมนะนี่แล้วก็เดี๋ยวมาดูเดียโวโลกันเลยครับเดียโวโลก็ไม่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวลอง Idol Buff นะครับปุ๊บ นี่นะครับผมเดียโวโลก็จะไม่ได้ buff นะครับประมาณนี้เลยนะ สำหรับในส่วนของตัวละครมาโดกะประมาณเท่านี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดู skill กดนะครับ skill กดเนี่ยจะมี cutscene มานะครับผมนะ skill กดมีชื่อว่า Hope นะครับผมนะจะ set damage ก็คือจะทำให้ damage ตัวมาโดกะเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับผมนะจาก170เป็น 340B เสร็จแล้วนะครับจะทำ damage 1,000 เท่าใส่มอนทั้ง map เลยนะครับผมโอเคไหมเดี๋ยวลองกดให้ดูเลยครับปุ๊บ นี่นะครับจะเป็น cutscene นะครับมาโดกะโอเคไหม เดี๋ยวเราก็มานั่งดูเลยนะครับ cutscene มาโดกะนี่นะครับผมนะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ cutscene มาโดกะนะก็พอกดใช้เนี่ยจะทำ damage 1,000 เท่าก็คือเอา340ใช่ไหมไปคูณกับประมาณ 1,000 ก็จะเท่ากับ damage เท่านั้นเลยครับสำหรับมาโดกะที่ทำนะสามารถกดได้เรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคไหมเนี่ยกดได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะ จนกว่าเราจะพอนะผมนะประมาณนี้เลยครับสำหรับมาโดกะนะ340ก็จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่600 800 1,000ประมาณนี้ก็คือกดได้เรื่อยๆเลยนะผมนะตราบใดที่ cooldown มานะครับสำหรับมาโดกะเนี่ยจะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะขอให้โชคดีกับการหาตัวละครนี้นะครับค่อนข้างเก่งเลยนะใช้ได้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมนะ บ๊ายบาย